สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆทุกๆคนนะครับ บ่ว่าพี่ๆทางช่องทาง YouTube นะครับผม หรือว่าพี่ๆนะครับทางสปป.ลาวนะครับผม ที่เข้ามารับชมทักทายคอมเมนต์นะครับพูดคุยนะครับผม ครับก่อนไปรับชมนะครับผมก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับผมตัวเลขทุกตัวนะครับได้มาจากการคำนวณนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผมทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ครับกลับมาพบกับบอลองเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่ 22 เนาะเดือน 10 2564 นะครับเป็นสูตร 2 เม็ดนะครับงวดแรกของวันศุกร์นะครับผม ในงวดที่แล้วนะครับวันพุธนะครับพี่ๆในสูตรนี้เนาะมาแค่ตัวเด่นนะครับบอลองให้เด่น 5 แต่ว่าบ่ได้จับคู่บ่ถือนะครับเนาะบ่มี 3 5 นะครับผม ก็ขอโทษพี่ๆทุกๆคนนะครับ ครับก็เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางงวดนี้ต่อนะครับ ว่าจะมีตัวเด่นตัวไหนนะครับ ตัวเด่นนะครับผม ในงวดนี้เนาะ ชอบ1นะครับ1แล้วก็8สายวิ่งรูดให้ไปที่8นะครับผม ในสูตรนี้นะครับ เด่น1เด่น8วิ่งรูดที่8นะครับ1ก็จะมี 1 1 1 3 1 6 1 5แล้วก็19นะครับผม ส่วนเด่น8วิ่งรูดที่8นะครับ81 82 83 86 แล้วก็ 89 นะครับผม ครับ PPFC เนาะสลับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับบ่าวหลองสังเกตนะครับ ประมาณ 4 งวดหรือ 5 งวดนะครับ มันจะออกเลขคู่เลขคู่หรือเลขหามนะครับ คู่ก็คือเลขภายใน 6 ตัวนะครับ คืองวดล่าสุดก็คือ 5 เนาะ5ก็มา2ตัวนะครับ แล้วก็3เนาะ3ก็มา 2 ตัวนะครับก็ลองไปย้อนรับชมเบิ่งได้นะครับบ่ลองสังเกตนะครับเนาะในงวดที่แล้วก็มี88เนาะแล้วก็66งวดก่อนหน้านี้ก็มีนะครับบ่ลองไปย้อนรับชมนะครับผมกงวดนี้นะครับสลับเลขคู่เลขเบิ้ลบ่ลองมักเลข1นะครับเนาะ11นะครับ ต้องรอรับชมนะครับพี่ๆว่าจะมาหรือเปล่าเนาะ1เนาะส่วน 3 ตัวนะครับ ส่วน 3 ตัวก็จะมี 189 182 182 นะครับ แล้วก็ 611 แล้วก็ 216 นะครับ ลองพิจารณารับชมนะครับพี่ๆเนาะชื่นชอบค่อยเอาไปเป็นแนวทางนะครับบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับผมแนวทางกับบ่ลองกับบ่มีทางรู้ได้เนาะว่าแนวทางมันสิออกตัวใดนะครับ คิดคำนวณได้ก็เอามาฝากพี่ๆ FC ได้รับชมนะครับผม ตัวเด่นนะครับที่ชอบอย่างที่บอกชอบ1นะครับผม 11 แล้วก็ 16 นะครับ ส่วน 8 นะครับ 8 ที่ชอบก็จะมี 83 83 แล้วก็ 89 นะครับผม ส่วน 3 ตัวก็ 611 แล้วก็ 189 นะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก่อนออกไปนะครับบ่าวหลองกับขอแรงใจนะครับพี่ๆฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่ๆทุกคนนะครับมีโชคลาภในแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 22 เดือน 10 2564 นะครับสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ